สวัสดีครับ สวัสดีในวันอากาศดีๆ KSL RidingSkill นะครับ ผมเคมรัตน์สุธรรมวาทนะครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ outdoor เราอยู่ในสถานที่ขับขี่ ซึ่งก็เป็น ที่คุ้นเคยเนาะ ผมมาทำที่นี่หลายครั้งมากที่ฟาร์มตาชายชายตานะครับ แล้วก็วันนี้เรามีอีกหนึ่ง Product อีกหนึ่งยานพาหนะที่ แปลกใหม่นะครับสำหรับผมเองนะครับ แต่ว่าอาจจะหลายคนอาจจะคุ้นเคยคุ้นตาหรืออาจจะเคยขับขี่กันไปบ้างแล้วนะครับสำหรับ รถ จะเรียกว่ารถอะไรดี ผมยังเรียกไม่ถูกจริงนะ มันก็คือรถ จักรยานไฟฟ้า หรือ จะเป็น กึ่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว เพราะว่าวิธีการขับขี่ของมันเนี่ย ก็จะคล้ายๆมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว มีคันเร่งนะครับ เบรกอยู่ขวา เบรกหน้าอยู่ขวา เบรกหลังอยู่ซ้ายนะครับ ใช้โซ่ขับ พลังงานจาก มอเตอร์ ไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าใช่แล้วครับ ตัวนี้ก็คือเป็นจักรยานไฟฟ้า นะครับ ซึ่ง ยังมโนไม่ออกนะครับ body สรีระของเขายังออกแนวเป็นจักรยานอยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องของการขับเคลื่อนพลังงานที่ออกมานั้นแตกต่างจากมอเตอร์ไซค์แน่นอนอยู่แล้ว ไม่มีเกียร์ให้ใช้นะครับ วันนี้ผมได้โอกาสนะครับในการทดลองนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Talaria นะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของตัวรถยังไงนะครับ คงต้องขออนุญาตให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็คือพี่ปุ้มนะครับ รู้สเปคทุกอย่างมาพูดให้เราฟังจะดีกว่านะ มันแปลกใหม่จริงๆนะครับ ขอทำความรู้จักกันก่อน วันนี้ผมจะได้ลอง ขับขี่ในแบบที่ผมถนัด แล้วจะมาคุยให้ฟังว่ามันสนุกแค่ไหนกับ Talaria ครับ
ผมปุ้มนะครับจาก Talaria Thailand นะครับก็วันนี้เราจะมาแนะนำ Talaria Sting นะฮะที่เพิ่งมาถึงเมืองไทยสดๆร้อนๆเลย เรามาเข้าเรื่องสเปคกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับตัว Talaria Sting เนี่ย ก็เป็นรถจักรยานวิบากไฟฟ้านะฮะที่มีกำลังขับอยู่ที่มอเตอร์ไซส์ขนาด 6,000 วัตต์นะครับใช้แบตเตอรี่ 60 โวลต์ 38 แอมป์นะฮะแล้วก็ ที่เหลือจะเป็นการผสมผสานระหว่างอุปกรณ์ของจักรยานเสือภูเขาที่ภาษาอังกฤษเรียก mountain bike นะฮะแล้วก็ผสมกับ มอเตอร์ไซค์วิบากขนาดเล็กและกันผมว่าอย่างนั้นนะฮะทีนี้เรามาดูกันเรื่องของเฟรมก่อนเลยแล้วกันนะครับ Talaria Sting เนี่ยถูกออกแบบเฟรมใหม่หมดเลยเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะฮะเพื่อที่จะ ตอบโจทย์คนที่ชอบขี่บนดอยใน trail บนเขาหรือแม้กระทั่งในสนาม enduro หรือสนามวิบากทั่วไปนะฮะก็ เฟรมเนี่ย มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็มี subframe ทรงนี้นะฮะที่ สามารถจะรองรับน้ำหนัก ของคนขี่ได้ถึงประมาณ 150 โลเลยนะครับ อย่างอื่น เราจะมองเห็นชุดขับเคลื่อนของเขานะฮะที่ถ้า close up เข้ามานะฮะจะเป็น gearbox นะครับจะไม่ได้ใช้ระบบ belt หรือว่าใช้สายพานขับเหมือนกับ Sur-Ron นะฮะน้องของเขานะครับ โซ่ก็เป็นขนาด 420 นะครับ ใช้ sprocket ขนาดเบอร์ 44 นะฮะ sprocket ของ Talaria เนี่ยจะ น้อยกว่า Sur-Ron 4 ฟันนะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบกันเลยนะสองคืออย่างอื่นเนี่ยมันจะมีรูปร่างค่อนข้างใกล้เคียงกัน ยางครับ ยางหลังของ Talaria นี่เป็นไฮไลท์เลยนะเขาออกแบบมาให้ยางไซส์หลังนี่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะคือ 80 119 นะฮะซึ่งยางที่หาได้ในประเทศเราก็มีแค่ยี่ห้อเดียวคือ Camel นะฮะก็มียางไซส์นี้อยู่นะครับแต่ดอกก็จะ แตกต่างกันออกไปหน่อยหนึ่ง ส่วนยางหน้าก็จะเป็นขนาดที่เล็กลงหน่อยนะฮะขนาด 70 119 นะครับก็ นี่เป็นของสต็อกที่ให้มานะฮะแล้วก็บางคนก็อัปเกรดเป็นไซส์ขนาด 21 เหมือนกันนะแต่อันนี้เราให้ดูสต็อกก่อน ระบบช่วงล่างนะฮะเป็น RST นะฮะโช้คหน้าฮะเรียกว่าเนี่ยผมต้องอ่านเลยเนี่ย Racing Suspension 26 ของ RST นะสังเกตว่าเมื่อกี้ไปวิ่งไปโดดมาแล้วก็มาถึงสุดตรงนี้เหมือนกัน เป็นโช้คหน้าสเปคของจักรยานเสือภูเขานะครับแล้วก็ ส่วนโช้คหลังก็เช่นกันนะฮะเป็นสเปคของจักรยานเสือภูเขาซึ่งที่ออกแบบมาให้รับน้ำหนักของรถเนี่ยได้มากถึง 63 กิโลกรัมถึง 65 กิโลกรัมนี่คือน้ำหนักของรถนะฮะ ก็ สามารถปรับระดับได้ปรับ เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร compression และ rebound ได้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ รถตัวนี้ให้ไฟหน้ามาด้วยนะครับก็สว่างพอสมควรสามารถจะวิ่งตอนกลางคืนได้นะฮะแล้วก็ มีโหมด2โหมดนะฮะเดี๋ยวมาดูตรงโหมดตรงนี้ดีกว่า นี่ด้านนี้เลยครับเวลาเราปิดกุญแจไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่านี่ฮะ นะฮะเขาขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ก็คือพอเรากดปุ่มสตาร์ทมันจะมี sport mode ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้มันจะเป็น Eco Mode นะฮะ Sport Mode ก็วิ่งได้ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะขณะที่ Eco Mode เนี่ย ก็จะวิ่งได้ประมาณ เรียกว่า ผมว่าประมาณ 45-50 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ มีตัว Regen Brake นะฮะ4ระดับนะฮะให้ความหนืดที่ต่างกันถึง 4 ระดับนะครับ เวลาเรายกคันเร่งนะครับ ก็ที่เหลือก็จะเป็นมาตรวัดของแบตเตอรี่นะครับที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ตัวหนังสือเล็กไปหน่อยนึง อันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าจะบ่นๆก็คือตัวหนังสือเล็กไปนิดนึง นะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือว่ามัน เรียกว่าใช้เหลือบสายตามองไม่ต้องมีอะไรเกะกะสายตาตรงนี้ Handlebar เป็นการใช้ การออกแบบของ Mountain Bike นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วข้อดีของมันก็คือว่าถ้าเราเกิด รถล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ใช้หกเหลี่ยมปรับพอได้มันก็จะไม่หักนะครับ ก็ เรามาดูแบตเตอรี่กันดีกว่า แบตเตอรี่อย่างที่บอกนะฮะว่าไซส์ที่ให้มาเนี่ย เป็นขนาด 60 โวลต์ 38 แอมป์นะครับ สามารถจะกดดูมาตรวัดของแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะ มีเบรกเกอร์มาสำหรับตัดไฟนะครับเพื่อ safety นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ได้รับมาตรฐานจากยุโรปนะครับ เรื่องความปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ มี report มาประมาณแบบ โอ้หลายหน้ามากเลยนะฮะกว่าจะเข้ามาได้แล้วก็ผ่านการตรวจสอบของรัฐบาลเรียบร้อย นี่เราจะเอาแบตออกให้ดูนะครับ โอเค น้ำหนักไม่ได้เยอะมาก ผมแอบจำน้ำหนักไม่ได้นะ แต่ว่า เราเอาแบตออกอย่างนี้ เวลาเรา จะเอาขึ้นคอนโดนะครับ เราก็ เอาแบตเนี่ยเดินถือขึ้นบ้านได้นะครับ น้ำหนักก็ พอได้อยู่นะครับไม่ได้ถึงกับหนักมาก แล้วก็มีที่ชาร์จที่เสียบชาร์จเข้ากับผนังบ้านได้เลย พอเราชาร์จเสร็จแล้วเราก็ยกลงมา ยกลงมาแล้วก็ใส่ไปในพื้นที่ที่เขาให้ ผมอยากจะให้โฟกัสมาตรงนี้หน่อย Talaria เนี่ยจะมีตัวที่จะล็อกแบตเตอรี่ได้ ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะช่วยยัน เพราะว่าเวลาเราขี่รถแล้วเราโดดไปโดดมาเนี่ย ก็คือแบตมันก็จะมีสิทธิ์ที่ขยับไปมาได้ เพราะนั้นตัวนี้จะมีตัวล็อกนะฮะ โอเค ผมก็จับใส่ลงไปเหมือนเดิมฟึบ นะครับ สังเกตดูว่าหัวชาร์จแบตเตอรี่จะทำมาค่อนข้าง จะดีนะฮะ แล้วก็ป้องกันฝุ่นได้ค่อนข้างจะดีมากเหมือนกันนะครับ มากดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็สับเบรกเกอร์ให้มัน on นะฮะ ทุกอย่างก็พร้อมทำงานนะครับ ประมาณนี้เราก็ปิดลง ฟึบ Talaria Sting เนี่ย เวลาเราบิดคันเร่งแล้ว พอไฟมันเดินแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็พอขาตั้งขึ้นเนี่ยนะฮะ มันก็จะไม่ทำงานจนกว่าเราจะ ต้องเดินมาอีกทีมากดปุ่ม start button ตัวนี้ รถถึงจะทำงานนี่ก็เป็น safety เล็กๆน้อยๆว่าถ้าเราสตาร์ทรถอยู่เราขาตั้งขึ้นแล้ว ใครไม่รู้เดินมาบิดคันเร่งเราอย่างเงี้ยรถมันก็จะแบบวิ่งไปเลยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะฮะก็อันนี้ก็เป็น safety เล็กๆน้อยๆนะครับ ระบบเบรกสต็อกที่ให้มาก็เป็นชุดเบรกของ Mountain Bike นะครับธรรมดาเลยนะฮะใช้น้ำมัน mineral ธรรมดาแล้วก็สเปคก็คือแบบธรรมดาไม่ได้ใช้สำหรับ racing นะแต่เมื่อกี้ลองวิ่งดูก็ต้องมาเช็คดูอีกทีว่าเบรกมัน fade หรือเปล่า แต่เมื่อกี้เท่าที่ นักทดสอบของเราลองขับดูแล้วยังไม่บ่นอาการเรื่องเบรก fade นะฮะก็ผ้าเบรก ก็หาได้ทั่วไปในบ้านเรานะครับ ก็เป็น part ที่แบบเป็น common part ที่เรียกว่าหาไม่ได้ไม่ยาก มาดูเรื่องของโซ่นะครับ โซ่เป็น 420 ตัวนี้ เป็นโซ่ Öhlins นะฮะ Öhlins ที่สเปคมาจากเมืองนอก แต่ว่าบ้านเราจะหาโซ่ชุดนี้ไซส์เนี้ยค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่จะเป็นโซ่เลสธรรมดา ซึ่งก็ไม่มีปัญหา นะเราซื้อโซ่แบบ น่าจะเป็นรถเล็กแบบพวกเวฟพวกอะไรนี่แหละเปลี่ยนได้เลยนะฮะเพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นโซ่เลสก็จะต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อยเท่านั้นเอง Öhlins ก็จะทนกว่า ที่เหลือ รถคันนี้เนี่ย จะถูกออกแบบมาให้กันน้ำได้ดีมากๆเลย เพราะนั้นการลุยน้ำการลุยโคลน การวิ่งอยู่บนสภาพที่มีฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่า รถให้ถูกออกแบบมาให้ครอบคลุมการใช้งานแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ สุดท้ายก็อยากจะบอกว่า น้ำหนักที่เบานะฮะ torque ที่มีให้เล่นสนุกเนี่ยทำให้มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ชอบขี่ รถวิบากไปบนเส้นทาง enduro ตามป่าตามเขาหรือไม่ก็ ใช้ขี่ในการแข่งขันเพื่อความสนุกสนานกับหมู่เพื่อนฝูงนะฮะ สามารถติดตามข่าวสารได้ใน Talaria Thailand นะฮะ เปิดดูใน Facebook ได้ Talaria แล้วก็ Thailand นะครับเผื่อมีคำถามอะไรก็สอบถามกันในเพจได้เลยครับ
สปอร์ตพี่
ก็ไปได้เลยครับ
ไปแล้วเหรอ
ไปได้แล้ว
ไปได้จริงอ่ะ
จริงจริง
โอ้จริงอ่ะ โอ้ยบางมาก
เฮ้ย มายกเนียน
โอ้ปรับเยอะมากก็ ต้องปรับตัวนะครับ ที่ขี่เมื่อกี้คือดูเรื่องของ riding position นะครับ แล้วก็ การควบคุมต่างๆนะครับ มิติของรถอะไรต่ออะไร ต่างจากมอเตอร์ไซค์เยอะมาก ต่างจักรยาน ก็เยอะมันเป็นอีกหนึ่งของ วิธีการขี่ที่ต้องหาจุดลงตัวให้ได้นะครับ โดยเฉพาะ riding position ครับ เบาะไม่ได้มีไว้นั่งอย่างเดียวนะครับ ฝาครอบแบตก็มีไว้นั่งด้วย <laughs> นะครับ การทำความเข้าใจ การส่งกำลังของมอเตอร์ นะครับ แล้วก็ การสะเทือนนะครับ แล้วก็เรื่องของเบรกที่มันอยู่ที่มือทั้งสองข้างเลย นะครับ เบรกอยู่ที่มือทั้งสองข้างงั้นที่เท้าจะไม่มีอะไรแล้ว ไอ้ที่ทำผมเบอร์นั่นคือ engine brake <laughs> อันนี้พี่โป้อาจจะปรับไว้อุ้ย4แล้วนะ
สีอะไรฮะ
ระดับ4แล้ว อันนี้คือ max สุดแล้วครับ
แสดงว่าไม่ใช่ น่าจะหนืดสุดแล้ว
เยอะสุดก็ยังได้ระดับหนึ่ง นี่นึกไม่ออกเลยถ้าขี่ด้วย engine brake ระดับหนึ่งนี่น่าจะหลุดไปไกลนะครับ
ส่วนใหญ่เขาจะทำเบรกให้มันดีขึ้นเหมือนเดิมหน่อย
เพราะ
ใช้ผ้าเบรกจานเบรกไม่รู้เกี่ยวกันเนาะ
อ๋อครับผม
แต่ก็ต้อง
อ่ะ ถ้าพูดถึงความแรงนะ ตัวเนี้ยผมว่า มันยังการกระโจนมันอ่ะมันยังสามารถเพิ่มได้อีก จาก body ของรถจากน้ำหนักที่ผมลองขี่ดูนะ
อืม
มันยังสามารถที่จะเพิ่ม ความแรงแรงบิดในการกระโจนให้มันได้อีกนะครับอันนี้จังหวะที่ขี่ไหลต่อเนื่องนะ แล้วเราเลี้ยวแคบออกตัวเนี่ย ตัวเนี้ยไม่น่ากลัวนะครับ ค่อนข้างจะเป็นไปแบบ มีระเบียบอ่ะ เป็นม้าแบบคุยกันรู้เรื่อง ไม่ใช่ม้าพยศนะครับ ม้าฝึกมาแล้ว นะครับเปิดคันเร่งได้นะครับ ดันได้เลย ที่ต้องระวังคือเรื่องของเบรกหลังนะครับ เบรกหลังซึ่งมันจะ บางครั้งผมมีความรู้สึกอย่างนี้ครับ เหมือนกับว่า พอผมบีบเบรกหลังอ่ะ มันเหมือนเป็นการตัดการทำงานของมอเตอร์ไปเลย
ขอโทษ
คือ power มันหายไปเลย แล้วต้องเริ่มใหม่
อ่ะ
นะ มีบางจังหวะเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ครับ ดังนั้น การจะใช้ เบรก หลังเพื่อชะลอ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ชะลอ มันอาจจะตัดกำลังไปเลย นะครับ ส่วนเบรกหน้าโอเค เบรกโอเคมาก มิติของรถเล็กแคบแล้วก็ด้านข้าง คือมันมีที่ให้เข่าให้ขาแปะตลอด ไม่ว่างนะครับ แน่น ขี่ได้แน่น โดยเฉพาะพักเท้าขอบคุณมากๆครับที่เป็นตัวนี้ ใหญ่และยืนได้เต็มมากนะครับยืนได้เต็มมาก ถามว่าความเร็วเยอะไหมอัตราเร่ง น่ากลัวหรือเปล่ายังไม่ถึงขั้นนั้น ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่า โอ้จะต้องระวังคันเร่งจ๋าเลยนะครับโหมดสปอร์ต ถ้าเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ผมคิดว่า ไม่นานจะต้องแต่งเพิ่มแน่นอน นะครับสำหรับสเปคนี้อ่ะโอเคคร่าวๆสำหรับการขี่ครั้งแรกของผม กับ Talaria ครับ